ในประเด็นถัดไปนะครับ เราจะมาพูดนะครับ ถึงตัวของ เงินเดือนนะครับ เงินเดือนกรรมการนะครับ รายได้ของกรรมการนะครับ เงินเดือนกรรมการ นะครับ เงินเดือนกรรมการนะครับ จะเกิดขึ้นกับตัวของธุรกิจที่เป็นตัวของบริษัทนะครับ หนึ่งก็คือต้องเป็นพวกบริษัท นะครับ จำกัด หรือตัวของห้างหุ้นส่วนนะครับ ที่เป็นตัวของนิติบุคคลนะครับ ซึ่งนะครับในตัวของนิติบุคคลอาจจะเรียก อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัวของเงินเดือนกรรมการนี้นะครับ เราสามารถตั้งนะครับ เราก็ดูจาก ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ในตัวของธุรกิจนะครับ ซึ่ง เราอาจจะใช้วิธีนะครับ เอาตัวของ เราจะมีการจ่ายตัวของเงินเดือนนะครับ บวกตัวของสวัสดิการอื่นๆได้นะครับ บวกของสวัสดิการอื่นๆได้นะครับ ซึ่งในตัวของสวัสดิการนะครับ ก็คงต้องแยกเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือในกรณีถ้าเกิดเราเป็นตัวของนิติบุคคลนะครับ ตัวของภาษีนะครับ ในส่วนตัวของเงินเดือนกรรมการ หรือแม้กับตัวของสวัสดิการนะครับ สามารถให้ตัวของนิติบุคคลนะครับ ให้ตัวของนิติบุคคลนะครับ ออก ภาษีนะครับ แทน ตัวของกรรมการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกสวัสดิการต่างๆ รายจ่ายค่า รักษาพยาบาลนะครับ แต่ต้องมีตัวของระเบียบ ต่างๆให้ ชัดเจนนะครับ สำหรับ ตัวอันหนึ่งนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนเป็นบริษัทหรือตัวของนิติบุคคลนะครับ การที่เรามีเงินเหลือนะครับ หรือมีกำไรก็ถือเป็นข้อดีของธุรกิจนะครับ แต่นะครับในทางเรื่องของภาษีมันมีประเด็นว่านะครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีกำไร หรือมีเงินเหลือนะครับ แล้วคุณไม่ได้ใช้จ่ายนะครับ ทางสรรพากรอาจจะให้คุณนะครับ ต้องจ่ายออกมาเป็นตัวของเงินปันผลก็เป็นได้นะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่กำลังจะเลิกกิจการนะครับ มีกำไรเหลือเยอะก็ต้องจ่ายเป็นเงินปันผลนะครับ ดังนั้นนะครับ เราดูนะครับข้อดีนะครับของการนำตัวของ รายได้หรือตัวของกำไรไปใช้อย่างอื่น เพื่อให้ธุรกิจเติบโตไปลงทุนอย่างอื่นกับการเหลือกำไรไว้เป็นเงินปันผลนะครับ แล้วก็จ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นแต่ละคน มันมีความแตกต่างกันยังไง มาดูติดตามได้ที่ตัวของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเข้าใจถึงก่อนครับว่าเงินปันผล มาจากตัวของกำไรบริษัทนะครับ จะต่างจากตัวของโบนัสนะครับ โบนัสถ้าเราเอามาจากตัวของกำไรบริษัทจะกลายเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะครับ ทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันผิดตัวของเงื่อนไขทางตัวของกรมสรรพากรนะครับ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังให้ดีในส่วนนี้นะครับ ต้องไปศึกษาเรื่องโบนัส เงินกำไรสะสม พวกค่าใช้จ่ายต่างๆให้ดีก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจนะว่าการจ่ายเงินปันผลต้องทำการจ่ายภายใน 1 เดือนนับแต่วันที่ประชุมใหญ่หรือกรรมการลงมตินะครับ ก็คือเราดูระยะเวลานะครับ ตัวของเงินปันผลมันมีระยะเวลา ถ้าเราประชุมวันที่นะครับ 1 กันยา นะครับ เราก็ต้องจ่ายวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังในตัวของสิ่งนี้ให้ดีนะครับว่า ระยะเวลาเป็นส่วนสำคัญนะครับกับการจ่ายเงินปันผล และมันจะมีผลต่อการเสียภาษีนะครับ เรื่องของการหักหน้าที่จ่ายด้วยนะครับ หักหน้าที่จ่ายนั้นด้วยนะครับ กรณีที่ประชุมประจำปีที่ผ่านมายังไม่เกิน 1 เดือนนะครับ เราต้องจัดทำรายงานประชุมให้มีหัวข้อการจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ ดังนั้นการจ่ายเงินปันผลมันมาจากงานการประชุมนะครับ แล้วก็ต้องมีการระบุในตัวของรายงานการประชุมด้วยนะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างรายงานการประชุม ให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับ ซึ่งก็จัดทำไม่ยากนะครับ จัดทำไม่ยาก นะครับ เรามาดูในตัวของตัวอย่างรายงานการประชุมครับ การจ่ายเงินปันผลกันนะครับ ว่ากรณีถ้าเกิดเรามีการจัดสรรเงิน กำไรเป็นทุนสำรอง จะเห็นนะครับว่าหัวข้อมันมี2หัวข้อด้วยกัน ตามกฎหมายต้องมีการตั้งทุนสำรองไว้ นะครับ 10% นะครับ แล้วก็ หลังจากตั้งทุนสำรองถึงจะมีการจ่ายเงินปันผลให้กับตัวของ ผู้ถือหุ้นนะครับ เรามาลงดูตัวของรายละเอียดกันนะครับว่า รายละเอียดตัวรายงานการประชุมมันมีอะไรบ้างนะครับ ประธานนะครับ ตัวของประธานเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาการจัดสรรนะครับ การจัดสรรกำไรเป็นทุนสำรองตามกฎหมายและจ่ายเงินปันผลบริษัท มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า10%ของกำไรประจำปี40%นะครับ40%ถามว่าจะร้อยละเท่าไหร่ก็อยู่ที่เราตกลงกันนะครับ ในที่ประชุมนี้เราเขียนว่า40%นะครับ ทางนี้กรรมการบริษัทเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติในการพิจารณาเปลี่ยนแปลงการจ่ายเงินปันผล โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆเพื่อ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ถือหุ้นและตามมาตรา 116 แห่ง พระราชบัญญัติบริษัท มหาชนนะครับพ.ศ. 2535 บริษัทต้องจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีส่วนหนึ่ง อันนี้คือ ทุนสำรองนะครับไว้ในทุนสำรองไม่น้อยกว่า5%ในนี้5%นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ของกำไรสุทธิประจำปีจนกว่าทุนสำรองนี้จะมีจำนวนไม่น้อยกว่า10%ของทุนจดทะเบียน ครับมันจะมีประเด็นสำคัญ5%อันนึงที่เราต้อง จ่าย5%และแต่ต้อง สะสมให้ครบ10%ของทุนจดทะเบียนเช่น ทุนจดทะเบียน1 ล้าน เราก็ต้องมี ตัวของทุนสำรองก้อนนี้ 100,000 บาท นะครับ คณะกรรมการเห็นสมควรนะครับดังต่อไปนี้นะครับบริษัทได้จัดสรร ทุนสำรองตามกฎหมายตามเกณฑ์ขั้นต่ำตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและตามข้อบังคับของบริษัทแล้วจึงไม่ต้องจัดสรรเงินสำรองตามกฎหมายเพิ่มเติมอีกนะครับ เราจะเห็นนะครับในส่วนนี้มันมีคำว่าทุนสำรองตามกฎหมายตามเกณฑ์ขั้นต่ำก็คืออันนี้นะครับ ขั้นต่ำตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและตามข้อตกลงข้อบังคับบริษัทข้อบังคับบริษัทเกิดขึ้นตอนที่เราตั้ง บริษัท มันจะมีและมาแล้วหนึ่งฉบับ นะครับ และฉบับอื่นๆก็คือเรามาเพิ่มเติมเอานะครับ ดังนั้นถ้าเราได้ยินว่ามีคนต้องการขอดูข้อบังคับบริษัทเราต้องไปดูนะครับตอนแรกว่าเรามีข้อบังคับบริษัทหรือเปล่า บางบริษัทไม่มีข้อบังคับบริษัทนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนจดทะเบียน เราใช้ตัวของรายงานการประชุม ได้เหมือนกันนะครับข้อบังคับก็เลยจะไม่มีนะครับเราจะใช้ข้อบังคับตาม มาตราที่ กำหนดนะครับ มาตราที่กำหนด นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นโยบายนะครับเรามาดูตัวอย่างอันนี้กันนะครับ นโยบายจ่ายเงินปันผลตาม ไม่น้อยกว่า40%ของกำไรสุทธิโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับกำไรสุทธิเราก็ดูตามนี้เลยนะครับกำไรต่อหุ้นขั้นต่ำมีการคำนวณอย่าลืมทำตัวของตารางนี้ควบคู่ด้วยนะครับเวลาที่เราจ่ายเงินปันผล ครับทำตารางนี้ควบคู่ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ที่แหล่งที่มาที่ไปนะครับว่ามันมาจากไหนนะครับ เงินปันผลระหว่างกาลต่อหุ้นนะครับ ระหว่างกาลต่อหุ้นครับเงินปันผลระหว่างกาลส่วนที่จ่ายเป็นหุ้นสามัญนะครับเงินปันผลที่จ่ายเป็นเงินสดต่อหุ้น มีระบุไว้ชัดเจนนะครับ ทำอย่างนี้จะได้ ชัดเจนนะครับในการจ่ายเงินปันผล เงินปันผลต่อการจ่ายทั้งสิ้นต่อหุ้นนะครับ สัดส่วนการจ่ายเงินปันผลเทียบกับกำไรสุทธิ มีการระบุไว้ทุกอย่างทุกอย่างใช้การคำนวณด้วยโปรแกรม Excel ทั้งหมดนะครับไม่ยากเลยครับ รู้ตัวกำไรสุทธิเราก็มาคำนวณตัวของเงินปันผลไม่ยากนะครับ ก็สามารถจ้างตัวของสำนักงานบัญชีหรือที่ปรึกษามาช่วยดูแลเรื่องของการจ่ายเงินปันผลได้นะครับ เมื่อประธานเปิดโอกาสให้ที่ประชุมเสนอข้อคิดเห็นหรือ ข้อซักถามประการใดหรือไม่เนื่องจากไม่มีผู้ถือหุ้นรายใด มีคำถามประธานจึงขอให้ผู้ถือหุ้นและผู้ รับมอบฉันทะลงมติออกเสียงลงคะแนนในวาระนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นบริษัททั่วไปก็มีผู้ถือหุ้นตั้งแต่3คนขึ้นไปนะครับตั้งแต่3คนขึ้นไปสำหรับบริษัทแล้วถ้าเกิดเป็นบริษัทมหาชนก็ตามจำนวนเลยนะครับ หรือบริษัทจะจัดประชุมใหม่อีกครั้งนะครับ จัดประชุมใหม่กันเพื่อประกาศ จ่ายเงินปันผลเฉพาะกาลก็ได้นะครับปันผลเฉพาะกาลก็ได้ กรณีต้องการทำให้ถูกต้องก็ต้องลงประกาศหนังสือพิมพ์ล่วงหน้าก่อนวันจัดประชุมไม่น้อยกว่า7วัน ลงประกาศหนังสือพิมพ์ ไม่น้อยกว่า7วันนะครับไม่น้อยกว่า7วัน และส่งจดหมายลงทะเบียนตอบรับให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับวิธีที่ถูกต้อง ลงประกาศแล้วแล้วก็ส่งจดหมายด้วยนะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นรับทราบด้วยนะครับเพราะ กรณีถ้าเกิดไม่ได้มีการทำจดหมายลงทะเบียนเดี๋ยวผู้ถือหุ้นบริษัทเราอาจจะมา ร้องเรียนหรือมาฟ้องร้องตามหลังก็เป็นได้นะครับ ให้มีการเซ็นรับเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลของบริษัทจำกัด ขั้นตอนการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลของบริษัทจำกัด มีอะไรบ้างครับ อันที่1ทำหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น นะครับ ทำหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับอาจจะลงประกาศตัวของหนังสือพิมพ์ไปด้วย นะครับ ลงประกาศหนังสือพิมพ์ไปด้วยนะครับผมให้เป็นครั้งที่1นะครับให้เป็นครั้งที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือเราจะจัดประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อให้ที่ประชุมอนุมัติการจ่ายเงินปันผลนะครับจัดประชุมนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวของรายงานการประชุม นะครับที่ผมเมื่อกี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไปเบื้องต้นนะครับ ให้ไปดูเป็นตัวอย่าง ไปเบื้องต้น อันที่2ก็จะประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลบอกกล่าวให้มารับเงินปันผลนะครับ อันนี้นะครับปกติอาจจะมีเรื่องของการประกาศ ลงหนังสือพิมพ์อีกสักหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ ก็เป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินปันผล นะครับ การลงประกาศหนังสือพิมพ์นะครับ ลงประกาศหนังสือพิมพ์นะครับลงประกาศหนังสือพิมพ์ การจ่ายเงินปันผล ครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันลงทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ โดยปกติ เดี๋ยวผมจะโน้ตไว้ให้นะครับการลงครั้งที่1นะครับออกหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า7วันนั้นครั้งแรกนะครับ ประกาศลงหนังสือพิมพ์1ฉบับ ขั้นที่2การ ลงหนังสือพิมพ์เป็น มีมติในที่ประชุมต้องการ นะครับ กำหนดจ่ายเงินปันผลดังนั้นจะเป็น2ฉบับนะครับฉบับแรกนะครับ ฉบับแรกนี้ต้องภายใน7วัน ก่อน7วันก่อนประชุมนะครับ ฉบับที่2ต้องภายใน14วัน หลังจากมีมติจากที่ประชุม หลังจากมีมตินะครับจ่ายเงินปันผล14วัน นั้น อยากให้โฟกัสอันนี้นะครับมี7กับ14 7คือประชุมครั้งแรก14คือหลังจากมีการอนุมัติการจ่ายเงินปันผลแล้วนะครับ อีก14วันทำการนะครับ และก็หลังจากนั้นก็จะมีการลงบันทึกบัญชีเงินจ่ายเงินปันผลนะครับ บันทึกบัญชีการจ่ายเงินปันผล นะครับ ดังนั้นกรณี นี้เราต้องดูวันดูเอกสารอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะมีการจ่ายเงินปันผล ทุกครั้งนะครับเรามาดู ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง การจ่ายเงินปันผลของบริษัทหนึ่งนะครับ บริษัทมีทุนจดทะเบียน2ล้านบาท จะต้องสำรองตามกฎหมาย 10% ก็คือ 200,000 บาทนะครับ ครั้งแรกอาจจะสำรอง 5% ก่อนแล้วก็ครั้งถัดไปอีก 5% นะครับการจ่ายเงินปันผลทุกครั้งจะต้องมีการตั้งสำรองตามประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1202 อย่างน้อย ร้อยละ 5 ของกำไรสุทธิ จนกว่าจะครบร้อยละ 10 ของทุนจดทะเบียน นะครับ คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะต้องทำความเข้าใจคือว่าตัวของเงินปันผลมันต้องมีการหักนะที่จ่ายโดยยื่นแบบตัวของภงด2จำได้ใช่ไหมครับว่าต้อง จ่ายภายใน ตั้งจ่ายภายใน30วันหลังจากที่มีการประชุม นะครับ ซึ่งต้องยื่นแบบภงด2นะครับ อีก 20% นะครับหากผู้ถือหุ้นนะครับเช่นเราจ่าย ผู้ถือหุ้น2ล้าน 2ล้าน เราต้อง หักในจ่ายไว้ 200,000 บาท นะครับหักในจ่ายไว้ 200,000 บาทโดยจะจ่ายเป็นเงินสดหรือตัวของ มาโอนผ่านตัวของบัญชีธนาคารของบริษัท ก็ได้หรือเป็นเช็คก็ได้ครับ ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่า มันมีเงิน2ก้อนที่เราต้องกันไว้ก็คือตัวของเงินสำรองตามกฎหมาย กับตัวของการหักหน้าที่จ่าย นะครับ ที่เราต้องหักตัวนี้หักจากตัวของผู้ถือหุ้นนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังจะจ่ายเงินปันผลต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับ หรือมีคนบอกให้เราทำเรื่องของการจ่ายเงินปันผลก็อย่าลืมนะครับ ต้อง ระวังในส่วนนี้ให้มากๆนะครับ การบันทึกบัญชีหลังจากประกาศหนังสือพิมพ์สำรองตามกฎหมาย นะครับตั้งค้างอนุมัติการจ่ายก็คือมีการอนุมัติการจ่ายเงินปันผลครั้งที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของกำไรสะสม อันนี้จะเป็นตัวของกำไรสะสมนะครับ เดบิตกำไรสะสมเครดิตเงินปันผลค้างจ่ายนะครับและก็เครดิตตัวสำรองตามกฎหมายจำได้ใช่ไหมครับ 200,000 นะครับ นี่2 ล้าน นี่1.8 ล้าน เงินสำรองตามกฎหมายคือการสำรองเงินทุนจากการที่จดทะเบียนบริษัท 10% นะครับ ตัวอย่างทุนจดทะเบียนเมื่อกี้ผมให้2 ล้านนะครับ 200,000นะครับการบันทึกหลังจากจ่ายเงินปันผลก็คือเรามีการจ่ายเงินปันผลครบทุกคนนะครับ ก็จะมีเดบิตเงินปันผลค้างจ่ายนะครับเครดิตเงินสด หรือบัญชีเงินฝากธนาคารแล้วก็ภาษีหายจ่าย อีก 10% หักจากตัวของผู้ถือหุ้น นะครับนี่ก็2 ล้าน นี่ก็1.8 ล้าน อันนี้ก็200,000เดี๋ยวพับ ผมปรับไปนิดนึงนะครับอันนี้ผมแก้ตัวเลขนิดนึงนะครับอันนี้ต้องเป็น1.8 ล้าน นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น เท่าไหร่ครับ1.6 ล้าน มีแก้ตัวเลขนิดนึงนะครับ คราวนี้มาส่วนเรื่องของการสรุปนะครับเอกสารหลักฐานการจ่ายเงินปันผลนะครับสรุปหลักฐาน เอกสารการจ่ายเงินปันผลต้องมี อะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังจะจ่ายเงินปันผล ผมไม่อยากให้พลาดตัวของคลิปวิดีโออันนี้หรือตัวของสไลด์นี้เลยนะครับอย่างแรกครับตัวของหนังสือพิมพ์ฉบับจริงประกาศเชิญประชุมผู้ถือหุ้น ไม่น้อยกว่า7วันซึ่งตรงนี้มันมีทั้งแบบออนไลน์ นะครับราคาไม่แพงมากนะครับราคาออนไลน์ตอนนี้ไม่แพงมากนะครับ และอันที่2หนังสือพิมพ์ฉบับจริงประกาศจ่ายเงินปันผลประกาศหลังจากมีมติประชุมอันนี้จำได้ใช่ไหมครับว่าอันแรก7วัน อันที่2 14วัน นะครับ ต้องจำวันที่ให้ดีนะครับจำวันที่ให้ดีนะครับ วันที่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ รายงานการประชุมเช่นวันเวลาสถานที่ประชุมวาระที่ประชุมปิดการประชุมต่างๆเมื่อกี้ผมให้ตัวอย่าง ไปแล้วนะครับว่าตัวอย่าง ของ ตัวของรายงานประชุมควรมีอะไรบ้างนะครับ รายงานตัวอย่างรายงานประชุมมีอะไรบ้างนะครับการบันทึกบัญชีเพื่อมีการประกาศจ่ายเงินปันผลจำได้ใช่ไหมบันทึกตอนที่ประกาศตอนที่จ่ายนะครับ จ่ายแล้วบันทึกยังไงนะครับ นี่คือตัวของเอกสารทั้งหมดที่เราต้องเก็บนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเก็บไว้อย่างน้อย 5 ปีนะครับ ขึ้นไป 5 ปีบวกๆนะครับ เมื่อมีทางสรรพากรเข้ามาตรวจ เราจะได้นะครับ มีตัวของเอกสารหลักฐานให้จากทางสรรพากรนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าตัวของข้อมูลเรื่องของเอกสารสรุปเอกสารหลักฐานการจ่ายเงินปันผล จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ และพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงระยะเวลาการเก็บเอกสารนะครับกรณีถ้าเกิดเราเลิกกิจการไปแล้วด้วยนะครับ และนะครับมีการเสร็จชำระบัญชีไปแล้วด้วยนะครับ เสร็จ ชำระบัญชีไปแล้วนะครับ อันนี้เราต้องมีการเก็บตัวของเอกสาร หรือไม่นะครับ เก็บระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวของระยะเวลาการเก็บเอกสารนะครับ เราใช้หลักการเดียวกับตัวของบริษัทตัวของนิติบุคคลทั่วไปนะครับ ทั้งที่ยังดำเนินการอยู่ก็ดีหรือเลิกกิจการไปแล้วก็ดีนะครับ จะมีระยะเวลาเก็บที่ใกล้เคียงกันก็คือว่ากำหนดให้เก็บเอกสารและรักษาไว้อยู่ที่ 5 ปีนะครับ 5 ปี หมายความว่าอะไรครับ หลังจากเลิกกิจการหรือเสร็จชำระบัญชีไปแล้วนะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถมาขอเอกสารนะครับ สามารถขอตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีระยะเวลานะครับ บางที่ก็อาจจะมาสัก 3 ปีนะครับ อาจจะมีการขอตรวจสอบ เพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นระยะเวลาที่ 1-3 ปีนี้ จะมีเรื่องของการตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติมเรื่องของภาษีนะครับ ไม่ว่าตัวของภาษีเงินได้นะครับ ภาษีเงินได้นะครับ ตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ หรือตัวของภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ ก็เป็นระยะเวลาที่อาจจะมีการตรวจสอบภาษีนะครับ ดังนั้นตัวของเอกสารต้องเก็บไว้อย่างน้อย 5 ปีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นอย่างน้อย เพื่อที่เตรียมไว้สำหรับเจ้าที่เวลาเข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวของคลิปตัวนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อาจกำลังหาที่เก็บเอกสารนะครับ ก็มี หน่วยงานหรือบริษัทที่ให้บริการเรื่องของการเก็บเอกสารตัวของบัญชีภาษีนี้นะครับ ก็สามารถ search หาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและเดี๋ยวพบในตัวของคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ